สวัสดีค่ะ โอ้ย ตั้งไม่ทันเสร็จ เปิดกล้อง สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้นะคะ วันนี้พี่ก็อยู่ข้างนอกนะ แล้วก็ กิน อะไรอะน้ำส้มตำใส่กุ้งราดขนมเส้นนะ แล้วก็ขนมเส้นอันเนี้ยพี่ต้มจาก ลาเวนเดอร์นะคะลาเวนเดอร์นะ อันนี้คือดอกของลาเวนเดอร์ มา หอมลาเวนเดอร์นะ เป็นสีม่วงอ่อนๆนะ ไม่ได้แบบเข้มนะ นี่ ข้างหน้าของพี่นะ มีน้องกวางอยู่สองตัว เดินเล่นอยู่ตรงนั้น มีน้องกระรอกด้วย อย่างนี้ดีกว่า น่ากินเนาะ ใส่ผัก ผักก็อุ้มไว้ดิ อร่อย แซ่บ โอ้ย ไอ้ที่ดำๆนี่คือดอกลาเวนเดอร์นะคะ กินข้าวบ้างดีกว่า กลัวแสบท้อง ไม่ได้กินข้าวนาน ตอนนี้ก็บ่าย 3นะ อาหารเช้า อาหารกลางวัน เย็นนะ สดชื่นค่ะ ได้กินอะไรเผ็ดๆ คือมันสดชื่น <coughs> แดกไม่อยู่แล้ว มืดเลย ไม่ผักตรงนี้เนาะ โทรศัพท์มันปรับแสงมาอีกทีนึง <coughs> ใส่พริก 6 เม็ด เผ็ดมาก ก็อร่อยนะ แต่ก็อร่อย อร่อยแบบเผ็ดเวอร์ ตูดมันแทงปาก แหลม น้ำผึ้งมาอีกแล้ว เข้าไปหากล้องพี่ นี่ ไม่ใช่แมงวันนะทุกคน เป็นน้ำผึ้ง นี่ มาดมกลิ่นปลาร้า มีมอง มอง ทุกคนเดี๋ยวพี่ให้ดู น้องกวางนะคะ เห็นไหม อยู่ตรงไหนวะ นั่นไง นั่นไง นั่น เห็นไหม นี่มอง นี่ มามองนะคะ ฉันกินอะไร เธอกินอะไร ฉันกินส้มตำนะคะ เธอจะเอาผักสักหน่อยไหมอ่ะ มาแล้วมันเป็นเบบี้กวางนะคะ น้องเป็นเด็กอยู่นะ ไม่รู้แม่ไปไหนนะวันนี้ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นแม่ มันไม่มีเลยจุดขาวๆคิดเลย มองอีก น่ารัก น่ารักนะคะ อ่ะไม่กินไปแล้ว เดี๋ยวก็กลับมากินละ กวางเยอะนะที่นี่ พี่ปลูกอะไรก็ไม่ได้เลยนะที่นี่นะคะ ปลูกดอกไม้ก็กิน กุหลาบก็กิน กินทุกอย่างนะ น้องกินทุกอย่าง แต่ว่า ผัดไทย ใบสะระแหน่ผักไผ่ไม่กินนะ แต่อย่างอื่นไปหมดอะ ขิง ใบขิงไม่กิน มาทำไม จะ10 นาที 10 นาทีแล้วทุกคน เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยววิดีโอจะยาว เคี้ยว <coughs> สวัสดีค่ะ